เอาสองลูกเลย เอา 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 ทำอะไรอย่างนั้นครับ ผมหิวกล้วยครับ ผมหิวกล้วย ผมกินด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ทางเราช่องพังหางดีพายมิ่งมงคลนะคะ เรามีสินค้าของที่ระลึกมาให้สะสมกันนะคะ มีเสื้อมีหมอนรูปแบบลวดลายตามนี้เลยนะคะ สนใจติดต่อสอบถาม ทักเข้ามาทางเพจ Facebook พังหางดีแล้วก็ LINE ไอ ดี นะคะ ศูนย์ แปด สี่ ห้า แปด เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่องพลายมิ่งมงคลนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มิ่งมงคลด้วยนะครับ สวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคน ผมเล่นเหนื่อยแล้วครับ ผมกำลังจะกินนมดูดนมนะครับ เดี๋ยวดูดนมไปแล้วก็ บางทีผมก็จะหลับนะครับ ดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวผม ผมจะทำให้ดูว่าผมจะเดินวิ่งหรือจะวิ่งหรือจะเดินแล้วก็หรือจะนอนหลับครับ บางทีก็หลับนะคะ ดูดนมเสร็จ บางทีก็ล้มตัวลงนอนหลับเลย ก็นอน อย่างนี้แต่วันอย่างนี้ไม่นานหรอก แป๊บเดียวก็ตื่นแล้ว
Five minutes later.
แม่หางดีหลับตากินเลย กินทั้งวัน กินเยอะ ตาพริกตัดหญ้าวันละสองเที่ยว
วันไหนเขาไม่แจกสองเที่ยวเลย วันไหนทางสวนสัตว์ไม่แจก นะครับ ทำไมอิ่มเร็วจังลูก ฮะ ทำไมไม่กินอีกล่ะครับนม อืมเออ <laughs> โชว์แล้ว นิ่งครับ มาแล้วครับมามามาทางนี้เลยเอาเอากกบอลแล้วครับ ใจเย็นๆแม่หางดี ใจเย็นลูกใจเย็น กินตะพริกเอาให้กินบ่อยนะคะ กินทั้งวันเลย อือ สนุกกิน
แม่ลูกอ่อน ดู เอา เอาเตะบอลครับ เตะบอล เตะบอลเหมือนพี่ดาวดู มิ่ง เออ ทำอะไรอ่ะ ทำไมไม่เตะบอลครับ หอบบอลเฉยๆ เอา ไปแล้ว โอ้ย เจ้านี่เนาะ ไปแล้ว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  นั่น จะเอาสีอะไรครับ สีฟ้า เอาเอาอืมอืม แตกไหม แตกไหมครับ นั่น แม่หางดีก็ควักก็ควักอยู่นั่นแหละ ตาพริกไม่อยู่นะคะตาพริกไปเอาโอ้ไปทำความสะอาดอยู่คอกนู้น เดี๋ยวพ่อพริกมาแม่หางดีรอกินนะคะ เอาสองลูกเลยเอาเอา เอา ทำอะไรอย่างนั้นครับ ทำอะไรอย่างนั้นครับ อืม อ้าวอีกลูกหนึ่ง ดื้อสุดๆเลยครับผมดื้อ อาเด็กดื้อ เฮ้ อาลุกขึ้นว่ะเร็ว เออ ลุกขึ้น เฮ้ เอาลุกลุกลุกลาลุกเร็วเร็ว คนเก่งคนเก่งเร็ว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 เออลุกลุก <laughs> ฮะ ตายืด <laughs> ลุกแล้ว อ่า ได้สีฟ้าแล้วไปอีกแล้วเอา <laughs> อืมอืมอืม อืมไปแล้ว <laughs> ไปแล้วเอา วิ่งมาแล้ววิ่งมาอีกแล้วเอาเอาเอา ได้ยินเสียงพ่อเอาได้เสียงได้ยินเสียงตาพริก ทำอะไรครับ จะกินหญ้ากินได้ไหมครับเอา กินได้ครับกินได้ แน่เก็บใส่ปากเลย เขาไม่หายไปไหนหรอกครับ ไม่หางดีเอ้ยเขาไม่หายไปไหนหรอกลูกชายอ่ะ เดี๋ยวตาพริกมาก็เอาให้กินนะคะ ใจเย็นๆ กินทั้งวันเลยเจ้านี่ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เดี๋ยวตาพริกจะทำความสะอาดอยู่นะคะ ใจเย็นๆ เดี๋ยวก็ได้กิน อืม ผมก็กินอะไรเนี่ย โอ้ยเปลือกกล้วยต้นกล้วย มาแล้ว ทำไมครับ เอาดมเข้าไป มากินได้บ่อิหยังก็ได้ดมเข้าไป กินบ่ได้ก็บ่ต้องกิน เอา นั่น ได้แล้ว รางวัลแม่หางดี อืม ดู ดู
อืม ยกโชว์
ยกโชว์ <laughs>
อืมได้อาหารอร่อย เป็นวิตามิน
วิตามินซี
แบบหนึ่ง อืมเป็น
วิตามินซี ถูถู
เป็นยา
คัน
เป็นยา ชนิดหนึ่ง
เป็นยาชนิดหนึ่ง สมุนไพรของช้าง
ต้องกินรากไม้ หญ้าไม้ขอนไม้
กินต้นไม้ กินง่าไม้ กินได้ทุกอย่าง เนี่ย เสียงอะไรวะมิ่ง แซ่บบ่ครับ จักว่ากินนี่ยังดอกเจ้านี่เนาะพุ่น เต็มปากเลย ไปแย่งแม่กินแม่ก็เอามาทางนี้อีกแล้ว เออนั่น ขี้ทีแม้แต่ลูกเจ้าของไงขี้ทีเนาะเจ้านี่เนาะ เฮ้ แม่ลูกอ่อน ให้ผมกินด้วยครับแม่ ให้ผมกินด้วยครับ ผมไม่ได้กินผมก็กิน กินดิน โอ้ยเนาะ ตากับพ่อตา ทำอะไร ทำอะไรครับ มิ่งครับ มิ่งทำอะไรครับ ดู ไม่รู้จะทำอะไร ไปแล้ว กินไม่ได้หรอกครับ ไม่เอา ไม่เอา เอาทิ้งเลยครับ กินไม่ได้นะครับ อืม เจ้าก็กิน กินได้กินดี ถ้าบ่มีเจ้าก็กวักอยู่กวักก็กวักอยู่นั่นแหละ เรียก กินไม่อิ่มสักที แม่หางดี กินอะไรไม่รู้จักอิ่ม อืม มิ่งครับไปแย่งแม่กินอีกเหรอลูก แม่เขายิ่งหวงอยู่นะครับ ผมกินด้วยครับแม่ ผมกินด้วยครับ อืม ไม่ได้กินก็ไม่ได้กินไม่ต้องกินหรอกครับ ไอ้ไอ้หนูจะกินกล้วยไหมลูก เดี๋ยวไม่มีคนเอามาให้ เดี๋ยวแม่ไปเอามาให้นะ
อืม
กล้วยมาแล้ว แม่หางดีได้กินกล้วยแล้ว
อืม เออกล้วย
มิ่งมิ่งกินกล้วยเร็วลูกเร็ว มากินกล้วยเร็วลูกหลาเร็ว
สวยงามอีหลี
กล้วยแม่แม่ดี
อืม
ซื้อให้ตั้งแต่วันนู้นวันที่สี่นู้น สุกแล้วกล้วยสุกแล้วครับ กินกล้วยเลยครับ โอ้ย ก็ว่าปอกให้แน่
อืม มันกินหนัง มันเป็นหนัง
นั่นนั่น ผมก็อยากกินเหมือนกันนะครับ หันหลังให้เลย ให้ผมกินด้วยตาปีก นั่น กวัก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 เลยเอากวักกวักมือเรียกเอาให้ผมกินด้วยครับ ผมกินด้วยครับพ่อเร็วๆ
อืม เออ
ผมหิวกล้วยครับผมหิวกล้วยผมกินด้วยครับ พ่อเราให้แม่มันเบิดพ่อเราแม่มันพ่อเรา เอาให้ผมกินด้วยครับเออเออ
ยำ ยำยำ
ป้อนผมด้วยครับ ปอกปอก ผมอยากกินกล้วยครับให้ผมกินกล้วยด้วยครับ
ยำยำเลย
อ่า ย่ำเลย
เออยำ
ดู
แซ่บบ่
กินอิ่มบ่เป็นเนาะ ให้ลูกกินน้ำแน่นั่นเห็นบ่มิ่งเขากินแล้วนั่นเห็นไหมอร่อยจังเลยครับอร่อยจังเลย อร่อยครับอร่อยมากเลยครับพ่อ พ่อตาพริก อร่อยมากเลยครับ
พอไหม
โอ้ ผมก็กินเป็นนะครับผมกินเป็นแล้วนะครับเห็นไหม ผมไม่ได้กินแล้วครับ หมดแล้วครับ นั่นไงเริ่มกินกล้วยแล้วนะคะ นั่นนั่นอร่อยไหมครับ อืมอืม อร่อยครับอร่อย อร่อยครับกล้วยอร่อยมากเลยครับ นั่น อ้าปากหน่อยจะให้กินกล้วยลูกอ้าเอออ้า แม่หางดีมันหมดแล้วกล้วยมันหมดแล้วค่ะ โอ้ยเนาะเจ้านี่เนาะ เออกินใหม่ไปก่อน กินใหม่ไปก่อนเด้อ อืม ให้ผมกินด้วยครับแม่ แม่ทำไมกินจุจังเลยครับ เนี่ย นั่น เสียงหักไม้ นั่น นั่น ทำอะไร เอากล้วยอีกไหมลูก เอาไหม แขนกล้วยบ่เนาะ คงสิบ่แขนดอกเนาะ เนี่ย ไอ้ขี้ดื้อ ขี้ดื้อครับ ขี้ดื้อ ผมไม่ได้ขี้ดื้อครับ แต่ผม ผมป่วนครับ ผมป่วนครับแม่ ผมป่วน โอ้หาเก็บอะไรกินเลย เนี่ย เก็บอะไรกินครับ ดูตาสิ มีแต่อะไรอ่ะ แต่ดินทรายทั้งนั้นเลย หลับตา หลับหลับลูกหลับ อืม เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ ให้พลายมิ่งมงคล แล้วก็ช่องแม่หางดีแล้วนะครับ ขอบคุณครับ